สวัสดีค่ะ หมอนุชจากเพจครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชนะคะ วันนี้หมอมีคลิปการแนะนำวิธีเลี้ยงลูกมาฝากนะคะ ซึ่งหมอนำมาจากหนังสือแนะนำวิธีเลี้ยงลูกแบบแฮปปี้ของคุณหมอไดจิอาเคฮาชินะคะ ซึ่งฉบับแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยตีพิมพ์มาประมาณ 10 ปีได้แล้วนะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลย แต่อาจจะหาอ่านยากหน่อยเนาะ หมอก็เลยอยากจะทำคลิปเพื่อแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่นะคะนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงลูกเนาะ ก่อนอื่นหมอขอช่วยกดติดตามกดกระดิ่งที่ช่องครอบครัวสุขภาพดี by หมอนุชให้หน่อยนะคะ กดแล้วไปฟังคลิปได้เลยค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าเด็กบางคนทำไมยิ่งพูดยิ่งว่าเนี่ยเด็กยิ่งต่อต้าน ยิ่งทำตรงกันข้าม ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคนเราก็คือการที่มีสิ่งที่เรียกว่าการรู้คุณค่าของตัวเอง ความรู้สึกยอมรับในตัวเองนะคะ ก็คือความรู้สึกที่ว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่านะ เป็นคนสำคัญ เรายังใช้ชีวิตต่อไปได้ ซึ่งรากฐานความรู้สึกเหล่านี้ก็จะถูกสร้างขึ้นในตัวเราตามอายุนะคะ โดยช่วงอายุที่สร้างรากฐานอันนี้ก็คือเป็นช่วงตั้งแต่วัยทารกแรกเกิดจนถึงวัย3ขวบ โดยความรู้สึกนี้จะได้รับการฟูมฟักให้เติบโต ผ่านการที่ให้คุณแม่อุ้ม ให้คุณแม่โอ ได้อ้อนคุณแม่ ได้เอาแต่ใจตัวเองบ้าง ได้หัวเราะด้วยกันนะคะ ความรู้สึกนี้เป็นพื้นฐาน ขั้นต่อไปหลังจากการสร้างพื้นฐานก็คือเป็นเรื่องการอบรมสั่งสอน การดำเนินชีวิตประจำวันนะคะ โดยช่วงอายุของการอบรมสั่งสอนและเรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ย ก็คือช่วงอายุ 4-6 ขวบ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการเอง การไปห้องน้ำเอง การช่วยงานบ้าน การเล่นกับเพื่อน การรู้จักแบ่งปันของเล่น และการรู้จักรอคิว เป็นต้นนะคะ หลังจากการอบรมสั่งสอน สิ่งที่จะตามมาก็เป็นเรื่องการศึกษา ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณ 7 ขวบนะคะ ก่อนที่จะถึงเวลานั้น หากเด็กได้รับการปลูกฝังให้รู้คุณค่าตัวเอง และมีระเบียบวินัยในระดับหนึ่ง เมื่ออายุ 7 ขวบเนี่ย ก็จะเกิดความอยากรู้อยากเห็นต่อสิ่งต่างๆ และในตอนนั้น ถ้าได้รับการสอนอย่างเหมาะสม สิ่งเหล่านั้นก็จะติดตัวเด็กไปจนโตนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพบว่าเด็กที่มีปัญหาพฤติกรรม และมีอาการต่อต้าน เมื่อได้รับการอบรมสั่งสอนเนี่ย สาเหตุเนี่ยเกิดจากเด็กนั้นเนี่ยขาดรู้คุณค่าในตัวเองนะคะ การรู้คุณค่าของตัวเองส่วนพื้นฐานเนี่ยไม่ได้รับการสร้างหรือถูกทำลาย ดังนั้นไม่ว่าจะให้การอบรมสั่งสอนอย่างไรหรือให้การศึกษาอย่างไรก็จะไม่ได้ผล และยิ่งทำให้การรู้คุณค่าของตัวเองของเด็กที่มีต่ำอยู่แล้วเนี่ยยิ่งต่ำลงไปอีก ก็เหมือนกับยิ่งเป็นการทำร้ายเด็ก ดังนั้นเด็กที่เรายิ่งพูดยิ่งว่ายิ่งได้ผลตรงข้าม ยิ่งแย่ลงเนี่ย เราเนี่ยต้องพักเรื่องการอบรมสั่งสอนไว้ก่อน และหันมาสร้างให้เด็กรู้คุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกก็คือการสร้างการรู้คุณค่าของตัวเองให้แก่ลูกอย่างมั่นคงนะคะ หากสร้างได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอบรมสั่งสอน หรือเรื่องการศึกษาก็จะติดตัวเด็กไปเอง แต่กรณีที่อาจจะมีปัญหาด้วยเหตุผลบางประการ เด็กอาจจะไม่ได้รับการสร้างการรู้คุณค่าของตัวเองตั้งแต่ยังเล็ก แต่ก็ไม่มีอะไรที่สายเกินแก้นะคะ ยังไงหมอก็เป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปเรื่องแนะนำวิธีเลี้ยงลูกแบบแฮปปี้นะคะ หมอก็จะทำคลิปสั้นๆ หลายๆคลิปเนาะ ซึ่งขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาฟังคลิปกันนะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้หมอด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ